ตอนที่7ตอนจบที่ไม่น่าเชื่อถือ ฮะมีเยอะกว่าที่คิดอีกนะเนี่ยแห่กันเข้ามาไม่หยุดเลยนะ ก็ที่นี่น่ะไม่ใช่กลุ่มอันธพาลแต่เป็นสหพันธ์อันธพาลนี่นา แล้วดอนอาราชิโน่น่ะก็เป็นหัวหน้าสหพันธ์ด้วยนะ อาราชิโน่ฟื้นหรือยังล่ะ อืม ยังเลยเสิร์ฟเปิดไปแล้วล่ะ แต่โดนลูกหลงระหว่างยิงปืนโจมตีเมื่อกี้เข้าไปนะกว่าฟื้นขึ้นมาคงหลายชั่วโมงเลยล่ะ เฮ้ยทำไมมาสรุปตอนนี้นะ เอ๊ะเอาตัวไปส่งให้คนพวกนั้นแค่นี้เลยไม่ได้เหรอ ทางนั้นน่ะแค่ต้องการตัวเขานี่นาได้บอกเขาหน่อยนะว่าต้องใช้ภาพไหนน่ะ ไม่หรอก ก็ทำตรงกันข้ามต่างหากล่ะ ตอนนี้น่ะที่เรายังไม่ถูกโจมตีแบบหนักหน่วงน่ะเพราะดอนอาร์ติโนอยู่กับเราน่ะ เราก็เลยสามารถใช้ดอนอาร์ติโนน่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เราถูกโจมตีอย่างอาวุธทรงพลังได้นะ จะได้ไม่เสียเปรียบยังไงล่ะ สิ่งที่พวกเราต้องทำตอนนี้เลยก็คือ ต้องพาเขาหนีไปยังที่ปลอดภัยก่อนนะส่วนถ้าจะส่งมอบตัวหรือทิ้งเขาไว้น่ะก็ไว้ที่หลังหรอกนะ ได้เดี๋ยวก่อน อะไรน่ะฉันไม่เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้เลย ทำไมพวกเธอถึงไม่ช่วยฉันล่ะ เมื่อกี้น่ะยังไม่ตามการโจมตีของฉันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ ฉันคิดว่าภารกิจที่เราทำน่ะทำให้เราไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้เสียอีกนะ ที่พูดมาน่ะมันไม่ผิดหรอกนะแต่ตอนนี้น่ะสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะแต่พวกฉันน่ะจะทำอย่างนี้น่ะ อ่ะอืม เอางั้นเหรอ ไม่เห็นจะเข้าใจเลย เอาละตั้งสติเอาไว้ดีพวกนั้นน่ะมากันอีกแล้วนะ ยาก ถึงจะเคยเห็นฝีมือมาก่อนแล้วก็เถอะนะแต่เป็นพวกที่มุทุจริงๆเลยนะ นี่สินะที่เรียกว่าหน่วยรับจ้างสลับพัด08น่ะ หนึ่งในหน้าของวงการนี้น่ะ ฮะ ฮันลูกาอย่าออกไปข้างหน้าคนเดียวสิ เราต้องรักษาแนวโจมตีนะ อ่า ถือว่าเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่งเลยนะ รู้จังเมื่อกี้ได้ยินหรือเปล่าน่ะนั่นบอกว่าเราเป็นหน่วยแนวหน้าของวงการด้วยล่ะ ดีจังเลยนะครับประธาน ดีจังเลยนะครับประธานอยากฟังคำนี้มานานแล้วไม่ใช่เหรอ มันก็คิดไม่ถึงเลยว่าจะตรงกันแบบนี้น่ะ <laughs> นะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะ ใช้โอกาสนี้เนี่ยจดจำหน้าของเราเราเจ้าสารพัด68ไว้ดีล่ะ เอาละอย่ามัวแต่ยืนคุยอยู่เลยก่อนอื่นเลยเราต้องออกไปจากที่นี่ได้ก่อนนะ คุณครูสั่งการได้นะ ได้อยู่แล้วล่ะ ส่วนฉันน่ะก็จะพยายามเต็มที่นะเพื่อที่ไม่ให้เป็นภาระใครน่ะ ตายเถอะตายเถอะตายเถอะค่ะตายเถอะค่ะตายเถอะค่ะ น้องฮารุกะนะครับ <laughs> ตายซะ ละ เราออกมาได้หรือเปล่านะ ดูเหมือนว่าแบบนั้นนะถึงจากนี้น่ะเป็นเรื่องของเวลาก็เถอะนะ เอ๊ะที่นี่มัน ฮารุกะมีอะไรเหรอ ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะ แต่ ไม่ต้องสนใจหรอกค่ะ ถ้ามาถึงที่นี่แล้วนะ ก็ถือว่าวางใจได้แล้วนะ งั้นก็น่าจะแยกย้ายกันได้แล้ว ฉันน่ะไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลยทั้งคุณครู แล้วก็ หน่วยรับจ้างสารพัด68ด้วยนะ <laughs> ไม่ต้องขอบคุณหรอกนะพวกเราน่ะได้ที่ทำให้ได้ผลกับ สถานการณ์เท่านั้นเอง ไม่ทำเพื่อเธอหรอกนะ งั้นเหรอ แต่ยังไงก็เถอะนะฉันยังได้รับความช่วยเหลือจากพวกเธออยู่ดีนะ นี่คือความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลงหรอกนะ เพราะถ้าพวกเธอไม่ช่วยไว้แล้วก็ฉันคงจะโดนหลอกใช้และถูกเฉดหัวทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้นะ จะบอกว่าการตอบแทนก็ฟังดูแปลกนะ นี่คือ ของตอบแทนน่ะยังไงสัญญาจ้างของฉันน่ะก็คงถูกยกเลิกอยู่แล้วนะ อย่างน้อยฉันต้องจ่ายค่าตอบแทนน่ะที่รับความช่วยเหลือจากพวกเธออยู่แล้วสิ ได้ยินนะว่านี่กฎของการของวงการนี้ใช่ไหมล่ะ จะได้เป็นการกระทำเพื่อผลประโยชน์ในระยะยาวของฉันด้วยนะ โอ้โห พูดถึงผลประโยชน์เหมือนกันแต่ให้ความรู้สึกต่างกันเลยนะ เดี๋ยวสิ ให้ห่อผ้าที่เหมือนกับเป็นของขวัญงั้นเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวละแบบนี้น่ะได้เลยเหรอถ้างั้น เป้าหมายน่ะก็เป็นของเราแล้วสิ อย่าบอกนะว่า เราทำภารกิจสำเร็จแล้วงั้นเหรอจริงเหรอเนี่ย ถามเพราะไม่เชื่อหรือไง เราไม่คิดเลยค่ะว่าภารกิจของเราน่ะจะทำได้แบบนี้ สมแล้วค่ะที่ท่านอารุ นี่เป็นแผนที่ท่านอารุวางไว้ตั้งแต่แรกแล้วสินะคะ หา อืมว่าไงดีนะ หมายความว่ายังไงนะ งั้นเหรอ กะไว้เชียว เพราะว่างั้นก็เลยเข้าหาฉันแล้วฉันไว้เหรอ ยอดเยี่ยมไปเลยนะจะได้บทเรียนกลับแล้วล่ะจะไม่ลืมเลย อ่ากลายเป็นแบบนี้ไปซะได้นะ ฮู้ มันก็แน่อยู่แล้วใช่ไหม เรื่องประมาณนี้น่ะมันก็ปกติออกนะ งั้นก็ถือว่าพันธมิตรและการร่วมมือกันในระยะเวลาอันสั้นของเราน่ะจบลงด้วยดีนะ จากนี้ไปก็แยกย้ายไปตามทางของตัวเองนะ เจอมาแล้วอยู่นั่นไง เด็กพวกนี้น่ะซ่อนตัวกันเก่งเลยนี่ อ่า แต่ว่าไม่มีทางหนีแล้วล่ะ ทุกคนมาตรงนี้กันได้หมดเลยตรงนี้น่ะต้องเอาตัวดอนอัลฟิโนมาให้ได้ ชิ ตามมาเร็วกว่าที่คิดอีกนะ ถึงจะไม่น่าเป็นห่วงเพราะเรายังมีเส้นทางให้หนีนะแต่ยังต้องรับมือระหว่างหลบหนีด้วยล่ะ งั้นเรามาร่วมมือกันดีกว่าจะได้ขวางไว้ไม่ให้พวกนั้นตามมามากกว่านี้นะ อ่า เจออะไรดีเข้าแล้วล่ะ เยี่ยมเลยนั่นมันถังขยะเด็กขนาดใหญ่หรือเปล่านะ ผมว่าจะมีของข้างในอยู่จริงเป็นถังเลยล่ะ แบบนี้เนี่ยใช้เป็นทั้งเกราะกำบังและสิ่งกีดขวางได้ดีเลยนะ เอ๊ะ อะ อารุกะไปเลยหรือเปล่า ไม่ค่ะมันคือระเบิดแน่ๆใช่ไหม ค่ะคือว่า ถังขยะอันนั้นน่ะ แย่ละสิ เริ่มโจมตีแล้วสินะ บุกใส่ไปไม่มีรีลอยนะเพื่อแย่งตัวบอสไปสินะ พวกมันอ่ะก็ที่ตัวแล้วนะ แต่จังหวะนี้น่ะรีบออกจากนี่กันเถอะนะ ค่ะคือว่าถังขยะนั่นน่ะ อารุกะจังมีอะไรเหรอ ถังขยะมันทำไมเหรอ พอดีว่าฉัน เอาระเบิดที่ยึดมาได้น่ะ ไปใส่ไว้ในนั้นน่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ ของที่อยู่ในถังขยะอย่างนั้นเหรอ คือระเบิดที่เรายึดมางั้นเหรอ นั้นหมายถึงระเบิดที่เราต้องเจอตอนสำรวจโรงละครโอเปร่าใช่ไหมที่บอกว่าเอาไปทิ้งไว้ในถังขยะใช่ไหมล่ะ จริงสิ จริงด้วยนึกออกแล้วฮารุกะจะบอกว่าเอาทิ้งไว้ในถังขยะนี่นา เดี๋ยวนะ แปลว่าตอนนี้เราต้องใช้ถังขยะระเบิด เป็นที่กำบังกระสุนอย่างนั้นเหรอ พูดเรื่องอะไรกันน่ะ อะกระสุน ลอยมาแล้ว โอ๊ะ มันกลายเป็นแบบนี้ไปจนได้สินะ บทส่งท้ายทำงานไปเรื่อย ลูกชิ้นปลาแผ่นกับของทอดที่สั่งได้แล้วครับ อ่ะขอบคุณนะ ใส่เสื้อผ้าแพงๆกันแท้ๆเลยแต่ทำไมฝุ่นเต็มตัวกันแบบนี้ล่ะ ไปตกหลุมอะไรในไซต์ก่อสร้างมาเหรอ จะบอกให้นะ บางทีน่ะใส่เสื้อผ้าแพงๆน่ะอย่างเดียวน่ะไม่ได้หรอกนะต้องใส่สี เติมดวงประจำวันด้วยนะจะได้ไม่ต้องตกแบบนี้ไงเอากินกันให้อิ่มล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ตักให้จังเลยนะขอบคุณนะ แต่ยังไงก็มานั่งกินกันพร้อมหน้านะ ล้างทางน่ะที่มีโต๊ะที่นั่งได้6คนน่ะก็หาว่าไม่ได้ง่ายหรอกนะ ถ้าเก้าอี้ไม่พอนะยิงกินก็ได้นะละหรือว่าจะนั่งตักกับฉันก็ได้เหมือนกัน ไม่เป็นไรหรอกนะฮารุกะจังนั่งอย่างนั้นแหละ แต่ว่าไปนะสุดท้ายน่ะเราก็ไม่อะไรเลยนะ แบบนี้น่ะจะไม่เป็นไรเหรออารุจัง ไม่ใช่อารุจังนะบอกให้เรียกว่าท่านประธานยังไงล่ะ ตอนแรกน่ะได้ยินอาจังพูดว่าประธานนี่ประธานนี่นะ ที่จะบอกว่าเราน่ะร้ายกาจกันกว่าเดิมอีกนะ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ไปทั้งอาราชิโน่แถมโรงละครโอเปร่าน่ะก็เสียหายจนไม่เหลือชิ้นดีอีกนะ ชะช่วยไม่ได้นี่นาก็เกิดเหตุระเบิดรุนแรงขนาดนั้นนะ พวกเราน่ะก็หลุดออกมาจากความวุ่นวายนั้นได้อย่างหวุดหวิดเลยด้วย ตอนนี้ว่าไม่ทันแล้วก็ป่านนี้คงได้โดนพวกวาคิลี่น่ะ ข่าวด่วนค่ะเกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่ที่โรงละครโอเปร่าทำให้
อาคารทั้งหลัง
พังทลายผู้ชมที่อยู่ในสภาวะตื่นตระหนกแต่จากการให้ข้อมูลของนักเรียนวาคิลี่น่ะ
ผู้ที่เกี่ยวข้องในโรงละครโอเปร่าน่ะเกือบทั้งหมดน่ะเป็นคนขององค์กรอาชญากรรมนะ
คาดว่าหลังจากครั้งนี้น่ะก็คือความขัดแย้งระหว่างองค์กร ในตอนนี้น่ะกำลังมีการกำหนดทิศทางการสืบสวนและจับกุมทุกคนไว้เพื่อสืบสวนต่อไปค่ะ คงถูกส่งตัวไปที่วาคิลี่น่ะพร้อมกับพวกหัวโจกสหพันธ์อันธพาลสินะ ต้องมองว่าอาราชิโน่น่ะไม่สิสหพันธ์อันธพาลน่ะ ทั้งสหพันธ์น่ะ คงจะจบแล้วล่ะ คนที่จ่ายเงินก็ถูกจับไปด้วยเหมือนกันนะเท่ากับว่าเงินค่าจ้างส่วนที่เหลือของเราน่ะก็หายไปกับตาเลย ขอโทษค่ะฉันโง่เองที่ระเบิดไปไว้ตรงนั้นน่ะ ไม่หรอกอารุกะจัง
ตรงข้ามเลย ให้เป็นแบบนั้นแหละอาจจะดีแล้วล่ะ
จากที่ดูนะพวกอันธพาลพวกนี้น่ะไล่ตามพวกเรามาอย่างดื้อดึงแล้วต่อให้วันนี้เราจะหนีมาได้นะแต่ก็คงโดนตามรังควานไม่หยุดหรอกนะ ฮั่นก็ฮิตเหมือนกัน เอ๊ะ อ่า อ๋อฉันคิดเหมือนกันใช่ไหม <laughs> ฉันน่ะก็แบบนั้นเหมือนกันนะ สุดท้ายแล้วน่ะ ฉันว่านะการที่เราออกมาจากงานนี้ได้น่ะถือเรื่องที่ดีที่สุดแล้วนะ กินเก่งจังเลยนะ ดีจังเลย มา ไม่เป็นไรหรอก ไม่สิฉันควรจะขอบคุณมากกว่าปฏิเสธสินะ ขอบคุณนะคุณครูสักวันหนึ่งน่ะฉันตอบแทนบุญคุณให้ได้เลย คนอื่นน่ะไม่รู้หรอกนะว่าคิดอะไรกันอยู่น่ะ แต่เราน่ะอยู่ทีมเดียวกันแล้วสินะเนี่ย แต่ก็นะ ก็สุดท้ายน่ะเราจับมือกันนี่นา ตอนแรกน่ะก็ปะทะกันนะก็เพราะงานที่เราได้รับมันต่างกันเท่านั้นเองน่ะ ถ้ามัวแต่เอาแต่เรื่องเล็กน้อยน่ะ มันไม่มีทางได้มานั่งกินอาหารในกันแบบนี้หรอกนะ อยากพูดแบบนั้นใช่ไหมล่ะทาน อืมฉันเหรอ นะ มันก็แน่อยู่แล้วนะฉันคิดว่าพวกเราน่ะเป็นคนยังไงกันล่ะพวกเราน่ะไม่เอาความรู้สึกส่วนตัวน่ะไปปนกับงานหรอกนะอ่า ไม่ต้องใส่ใจมากก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรหรือต้องเผชิญหน้ากับฝ่ายไหนน่ะพวกเราน่ะก็คือวายร้ายที่ทำภารกิจและรับค่าตอบแทนเท่านั้นเองนะ และนี่คือคติประจำใจของพวกเราเองหน่วยจ้าง68ยังไงล่ะ ถึงแม้ว่าความจริงน่ะตามภารกิจพังเป็นท่าและไม่ได้เงินค่าจ้างเลยก็เถิดนะ นะบอกว่าไม่ต้องสนใจเรื่องหยิบยังไงเล่าต้องทำงานไปเรื่อยน่ะ
มันก็ต้องมีวันแบบนี้บ้างแหละนะ
ใช่ที่ทำงานน่ะมันก็ต้องมีวันแบบนี้บ้างสิแค่ครั้งสองครั้งน่ะคงไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยหรอกนะว่าไหม แบบนี้สินะ ทำงานไปเรื่อยน่ะก็ต้องมีวันแบบนี้บ้างใช่ไหมล่ะ มันเป็นคำพูดที่ดีนะฉันน่ะโดนสัญญาหลอกให้ทำงานแต่ก็ไม่ได้ค่าจ้างอยู่ดีบ่อยครั้งเลย ทำงานไปเรื่อย
มันก็ต้องมีวันแบบนี้บ้างใช่ไหมล่ะ
แล้วฉันจะจำไว้นะ ไปเจอแล้วบ้างนะเธอจะยอมให้โดนหลอกใช้อยู่เรื่อยๆไม่ได้นะ อ่า จะว่าไปคุณครูเรื่องสื่อการสอนน่ะ อย่าว่าแต่การแสดงโอเปร่าเลยตัวละครตอนนี้น่ะเหลือซากแล้วแบบนี้จะทำสื่อการสอนได้เหรอ อ่าอะ ฮะ อ่า <laughs> มันก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ทำงานไปเรื่อยน่ะมันก็ต้องมีวันแบบนี้บ้างแหละนะ